เฮือนเจ้าบ่มีไฟฟ้าบ่น้อง
บ่มี
บ่มีบ่ความพันน้องตอนนี้อยากได้หยัง
อยากได้สังกะสี
อยากได้สังกะสี อีหยังแน่
แฟน
โอ้อยากได้สังกะสีกับแฟนบ่
อืม
สำคัญที่สุด
อืม
อยากได้สังกะสีกับแฟน โอ้ถ้ามีคนฮักเอาเลยเนาะ
เอาเลย
โอ้ โอ้ยเป็นนาสงสารเลยทุกคน นี่ นอนอยู่นี่เลยบ่
นอนอยู่เป็นหมู่
ไปนอนอยู่เฮือนหมู่โอ้ คันพ้นไม่ได้ตกก็คือน้องนอนอยู่นี่ ของพันน้องตอนนี้อยากได้ช่างชีกับแฟนเนาะน้องเนาะ
อืม
บ่ได้ติเท่าเลยบ่เอาได้บ่
บ่บ่ติ
โอ้แค่ว่าหางเดียวจะเดียวก็พอเท่าได้ค่าดองนะ
อืม 10 ล้าน
10 ล้าน เอาทักทายสบายดีสบายดีแล้วกันสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเมื่อสิผู้สิคนบ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บอมตากะมาเยี่ยมมายามสาวเวกพี่น้องสาวเวกในหมู่บ้านนี้เพราะว่ามีครอบครัว น้องทุกข์ยากในหมู่บ้านนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ไปเยี่ยมไปยามไปถามเรื่องราวข่าวๆน้องก็จะเป็น เพื่อนของสาวเวกล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ฝนตกแล้วพี่น้องเห็นบ่ ฝนฟ้าอากาศมันก็มืดครึ้มพี่น้องเบิ่งเฮือนของน้องพี่น้องเอ้ยโอ้ มันก็สิอยู่บ่ได้ล่ะทุกคน เมื่อนั้นบำตาไปเยี่ยมมายามบำตาก็บ่ได้ขึ้นเฮือนขึ้นศาลมื้อนี้บำตาก็ขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วทุกคน อันนี้บอนเขาเจ้าเฮ็ดกินได้พี่น้องเห็นบ่บอนเขาเจ้าเฮ็ดกินอันนี้สำหรับเวลาเขตชนบทเวลาเขาเจ้าตากข้าวหรือว่าย่างข้าวเขาเจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้ทุกคนพี่น้องอันนี้ก็คือพื้นดังไฟในชนบทชนเผ่าบรูพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเฮือนศาลบ้านซ่องของน้องแหวก โอ้อยู่นี่เนาะ สบายดี
สวัสดี
เฮ็ดหยังเนาะผู้สาว นั่งเล่นบ่
ว่าเออ
โอ้ไอพ่อแม่ไปใส่หมดมื้อนี้นะ
ไปอยู่เรือนหมู่
อยู่เฮือนหมู่ไปเล่น
อืม อืม
โอ้เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเพื่อนน้องอันนี้มันห้องนอนเจ้าบ่
โดย
โอ้ยพี่น้อง ห้องนอนสาวเวกพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่สังกะสีมันเป็นปองหมดเลยทุกคน นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ มันก็สิอยู่บ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย สังกะสีของน้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮือนของน้องพี่น้องนี่บ่ฝนตกนี่อยู่บ่ได้พี่น้องฝนตกเปียกเลยบ่
อืม
โอ้มื้อนี้ฝนตกนะมื้อนี้เนาะ โอ้กินข้าวกันน้ำเลยบ่
อืมกินแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินกับหน่อไม้
หน่อไม้
อืม
เบิ่งพี่น้อง ว่าจู่ๆแบบใดน้อง ฮะจู่ๆแบบใดคือเปียกมาเลยจู่ๆได้บ่ ว้าเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย อนุญาตเบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องเบิ่งนี่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยเป็นนาสงสารเลยทุกคน นี่ อยู่บ่ได้แล้วพี่น้องวันนี้ก็ฝนตกไปเยี่ยมมายามน้องเบิ่งนี่เปียกหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อพี่น้องเอ้ย เพื่อนสารบ้านสองน้อง กาจนอยู่บ่ได้เด้อพี่น้อง สินอนไม่ไปนี่นะคันฝนตกนะสินอนอยู่นี่เลยบ่
นอนอยู่เป็นหมู่
ไปนอนอยู่เฮือนหมู่โอ้ คันฝนไม่ได้ตกก็คือน้องนอนอยู่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย ฝนตกหำฝนตกหำพี่น้อง มาเยี่ยมมายามน้องวันนี้พี่น้องแต่ เมื่อนี้กะฝนตกไปเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ฝนตก ฝนฟ้าอากาศปัจจุเฮือนซานบ้านสองน้องพี่น้องกะเป็นน่าสงสารเลยทุกคนเห็นบ่ มันหัวมันเลยพี่น้อง หัวมันเลย สงสารเลย โอ้เป็นตาย้านเนาะ เป็นตาย้านฝนตกแหง สงสารเลยทุกคนเลยน้องกะอยู่แบบนี้เบิ่งทางหลังของน้อง ทางหลังน้องมันเปียกมาเลยพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์จะเปียกเด้อ มือถือจะเปียกเลย สงสารสงสารทุกคนเลย ตายตนเลยซาเวกพี่น้องเลย เรือนสามบ้านสองน้องประมาณสำนี้เลย ทุกคนเลยมาเยี่ยมมายามน้องมื้อนี้ฝนตกห่ำเนี่ยพี่น้องเอ้ยพอดีเป๊ะบอมตาฮอดเฮือนฮอดสารน้องฝนตกห่ำเลยทุกคนเลยเห็นบ่เวลาฝนตกก็อยู่บ่ได้บ่น้อง
อืม
อยู่บ่ได้เนาะ
อืม
คันฝนบ่ได้ตกก็คือเจ้านอนอยู่นี่บ่
โดย
คันฝนตกจะไปนอนเฮือนหมู่
อืม
โอ้ความพันน้องตอนนี้จะได้สังกะสีเนาะ
อืม
อยากเฮ็ดเฮือนแน่แล้วก็อยากเฮ็ดประตูเล้าเข้าแน่ โอ้พี่น้องเอ้ยเล้าเข้าน้องก็สิเฮ็ดแอม ไม้เฮียมุงด้วยไม้เฮียทุกคนเพื่อนน้องก็เป็นครอบครัวที่ยากจน มาเยี่ยมมายามมื้อนี้ถามข่าวๆเรื่องราวน้องประมาณช่วงนี้ล่ะเฮือนซานบ้านสองน้องทุกคนเลย ไปมื้อนั้นก็บ่ได้ขึ้นเฮือนบ่ได้ขึ้นศาลพี่น้องอยู่ในตารางเฮือนทุกคน น้องสิกินหยังน้อง
อืม
เจ้าสิกินหยัง
สิกิน
ตำข้าวปุ้นบ่
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้มันแม่นบอนเขาเจ้าเฮ็ดกินบ่บอน นึ่งข้าวดังไฟจุดนี้บ่
อืม
โอ้ยน้อง อ้ายเจ้าไปไส บ่มีอ้าย
บ่มี
มีแต่น้อง
อืม
น้องไปไส
ยังเคยไป เนี่ยระดับแกะเว
ฮะ ไปยามแพ
อืม
โอ้ไปรับจ้างเขา โอ้โดย อายุน้องจักปีแล้ว
ลาว
20 ปีนี่
อืม
โอ้20 ปีทุกคนเลยยังโสดคือเก่าเนาะ
อืม
นี่ละพี่น้องเอ้ยยังโสดคือเก่าเด้มาทางเรื่องราวข่าวสาวเวกเนาะสาวเวกบ่
อืม
<laughs> สาวเวกคันใส่ตัวรอก็คือเลขเด้ <laughs> สาวเวกพี่น้องมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือบอนห้องนอนน้องที่บอกพี่น้องประมาณซำนี้ละพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยผ้าห่มก็บ่มีพี่น้องสังกะสีมันสิพังหมดแล้วฝนตกมื้อนี้เกือบเปียกหมดเลยเนาะ
อืม
เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งเขาจะให้กินเปียกหมดเลยเห็นบ่ หัวมันเลยเด้สังกะสีพี่น้องเอ้ยมันสิสังกะสีเก่าๆพี่น้องเอ้ย ได้สังกะสีมาแต่ไสนี่น้อง สังกะสีเก่านี่ไปขอน้ำเขาบ่
อืม
โอ้ พี่น้องเอ้ยสังกะสีกับสังกะสีไปขอน้ำเขาพี่น้อง ครอบครัวยากจนในหมู่บ้านนี้ความพันน้องตอนนี้จะได้สังกะสีกับผัว
อือฮึ
<laughs> แม่นปะ
แม่
จะว่ามื้อนั้นว่าความพันเจ้าอยากได้ผัวกับสังกะสี เฮ็ดกินหยัง
แตง
อ๋อเสร็จลามักแตง
อืม
คือพี่น้องเอ้ยขนาดเฮือนสารบ้านซองน้องประมาณส่ำนี้เด้ แต่น้องก็ใจดีหลายพี่น้องเยี่ยมมายามมื้อนี้ฝนตกหามทุกคนเลยเปียกหมดเลยพี่น้องเอ้ยสังกะสีมันฝางหมดแล้วพี่น้อง ได้มักแตงมาที่ไสนี่นะได้มาที่ให้บ่
อืม
เป็นบ่
เป็น
เป็นอยู่เนาะ
อืม
งามปานนี้เฮ็ดอิหยังก็เก่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เอายัง สะเวก
เอาหมกเพชร
มักเพชรบ่
อืม
ปลา <laughs> น้องสีตำมักเพชร บรรยากาศยาม ใกล้สิฮอดเที่ยงแล้วทุกคนเลยตอนนี้ก็10 โมงแล้วจะเว้ายังเตียวรอนะ จะเว้ายังมักเพชรแห้งแล้ว
อืม
โอ้
ฉากยาว
FC บ่ว่าซักเจ้ายาวแท้น้อง ซักสั้นบ่มีบ่ ซักสั้นบ่มี
บ่มี
บ่มีเนาะ <laughs> น้องก็สิเว้าภาษาลาวยันๆนิดหนึ่งย่านบ่ถูกพี่น้องเอ้ย น้องก็เลยบอกค่อยๆพี่น้องเอ้ยแต่สงสารน้องมามื้อนี้ฝนตกหามเฮือนสารบ้านสองน้องเปียกมาเลยทุกคน สังกะสีหัวหมดแล้วพี่น้อง น้องก็เอามักแตงมากินได้มักแตงให้เด้พี่น้อง สาวลาวหมู่บ้านนี้ก็ขยันหลายหมู่บ้านล่องหมู่บ้านล่องเนาะ
อืม
หมู่บ้านล่อง
โอ้หมู่บ้านล่องพี่น้องเอ้ย งามแบบธรรมชาติ
มี หมู่
สิถามขะดองเจ้าเท่าใดน้องเจ้าสิเอาขะดอง
50
50,000 กีบบ่
50 ล้าน
<laughs> 50 ล้านเด้อ50,000,000 87,000เด้อครับ ที่เป็นห้องนอนน้องเด้อในจุดนี้ห้องนอนนอนละ คันฝนบ่ได้ตกก็นอนจุดนี้คันฝนตกก็ไปนอนอยู่เฮือนหมู่
อดเอาอีก
อดเอาเนาะ
เออ
อย่าได้พี่ข่าวเนาะให้ผู้บ่าวมัก
อืม อืม
<laughs> ตอนนี้น้องอยากได้คู่เพิ่นว่าอยากได้คู่อยากได้แฟนกับสังอาสีขัดคู่แล้วเพิ่นว่าบ่มีคู่กอดบ่
อืม
<laughs> มื้อนี้ไปเยี่ยมครั้งที่สองพี่น้อง แล้วแล้วบ่
แล้ว
โอ้สาวเลดสาวเวทเพิ่นว่า ตำแจ่วแล้วก็ตำข้าวปุ้นทุกคนเป็นจังไดรสชาติ แต่น้องอยากไปไทยอยู่แต่บ่ฮู้ภาษาไทยเพิ่นว่า <laughs> เว้าลาวบ่เป็น หนังสือก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
อ๋อเวลาทักหาเจ้าก็คือต้องส่งเสียงเอา
อืม
โอ้เอา น้ำปลาแดกเนาะคักเลยเนาะ <laughs> เอาน้ำธรรมดาเลยน้ำปลาแดกก็คือน้ำเปล่าน้ำกินนี่แหละทุกคน
ในคอโดย <laughs> เออ
ข้าวดอย ติดข้าวบ่
อืม
ให้อายกินข้าว
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยใจดีหลายพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเฮือนซานบ้านสองน้องเบิ่งนี่กระโตะน้องประมาณซิมนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังล่ะพี่น้องปีหน้าสงสารได้เห็นบ่กระโตะเก่าๆทุกคน เอาแล้วแล้วบ่ ไปเข้าบัดนี้
อืม
อันนี้คนสูงนี่แล้วเลยทุกคนเลยนี่ อยู่เฮือนน้องกะกระเจ้ากะบ่มีเหล็กตะปูเอาไม้มากันไว้ เอซีว่ามักซักเจ้ายาวอีหลีเพิ่นว่าสิให้บ่ <laughs> เจ้าสิให้บ่ซักเจ้านะเขาคอ
ให้
ให้เลย <laughs>
อืม มันคือตา
ประมาณสักนี้ล่ะ บ่มีปลาแดกบ่มีหยังกินแบบบ้านๆกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ <laughs> แต่ FC มักซักเจ้ายาวอีหลีเพิ่นว่า
เด็กพอที่เราตรงนั้น ไม่ทำคือต้นคือตาหยอก
น้องว่าจักแซ่บหรือบ่มื้อนี้ครั้งแรกตำข้าวปุ้นบ่เคยตำข้าวปุ้น ส่วนหลายเคยตำหยังน้อง ตำมักตองบ่
อืมตำมักตอง
อ๋อข้าวปุ้นนี่ครั้งแรกเลย
อืมบ่เคย
ก็เลยบ่เฮ็ดเนาะ
เออ
<laughs> มาสาวเวก เอิ้น FC นี่เด้อกินตำข้าวปุ้นเจ้า
ฮะ
กินแล้วติดใจเมื่อบ่ได้เด้ ข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นนี่มันติดหลายอีหลี <laughs>
แล้วก็บัด
ติดมือติดบวงพี่น้องเอ้ยติดไม้ถูได้
เอากินไร
มีหยัง
โถ
โท
อืม
พอดีพอดีแล้วเอาบวงก็ได้ เอาทุกคนมาเด้อ กินตำข้าวปุ้นสาวเวกทุกคนเลยแต่น้องก็มื้อนี้ก็ใจดีหลายเด้น้องก็ฮับตอนพี่น้องเป็นตามประเพณีที่12ของ14ของชนเผ่ามังกรทุกคนเลย น้องก็บ่มีปลาแดกใส่พี่น้องเอ้ย บ่มีมักนาวใส่แต่มักเลนเกลือเป็นนัวกินไปเลย มันก็แซ่บอยู่เด้ แบบเฮาก็เคยกิน กินง่ายอยู่ง่าย
เห็นเปลือกเลยเปลือกเลย
ฮะ
เห็นเปลือกแก
ตาไม่ตา
กูเคยบาด
อืม
ฮ้อนหลายบ่
อืม
เจ้าคือบ่แก่เสื้อดำนะ แก่บ่ได้บ่
อืม
เอาผิว
อืม
ให้มันงาม โอ้น้องแก่บ่ได้พี่น้องเอ้ย เจ้าบ่กินบ่กินแล้วไหม อายุ20ปีฐานะยังโสดเปิดใจจะได้ผัวจะได้แฟน <laughs> ขาดคู่กอดเพิ่นว่า แซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เขตชนบทบ้านเฮาก็ กินข้าวกินน้ำก็ใส่แต่เกลือไปนัวมักเฟียดกินไปเลยแต่บ่มีปลาแดกบ่มี
กะปิ
กะปิอิหยังต่างๆเลยทุกคนเลย หลายบ่
อืม
แซ่บหลายเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยน้องก็ฮับตอนมื้อนี้อาหารแซ่บแซ่บบ่ได้ใส่กับปลาแดกบ่ได้ใส่หยังก็ยังแซ่บเด้คนงามเฮ็ดหยังก็แซ่บอยู่แล้วพี่น้องอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเอาไว้เลยน้อง เอาน้องก็เอาไว้ละเป็นตามประเพณีทุกคนเลย เฮาบ่กินก็บ่ได้เฮาต้องจำตามประเพณีฮีต12ของ14อันนี้จะเป็นเฮือนของน้องมาเมื่อนี้ฝนตกห้ามอีกทุกคนเลยเปียกหมดเลยเนาะ เฮือนเจ้าเนาะ สิอยู่บ่ได้คันฝนตกพี่น้อง คันสังกะสีนี่ประมาณจักแผ่นน้อง ฮะบ่ฮู้บ่
อืมอืม
ฮอดบ่ประมาณ20ปลายเนาะ
อืม
20ปลายแผ่นพี่น้องเอ้ยเฮือนของน้อง ตอนนี้สังกะสีมันสิพังมันสิหัวมันแล้วพี่น้องเห็นบ่เป็นปอกหมดเลยสังกะสีเก่าเขาเจ้าบ่น้องๆก็ไปขอเอา
ผู้บ่าวมาลิ้นประมาณจักโมงมาลิ้นน้องนะ
ประมาณ11 โมง12 โมง
โอ้เขาเจ้ากลับหรือว่าเขาเจ้าขึ้นมาลิ้น <laughs> เขาเจ้าเขาเจ้ากลับส่ำนั้นบ่
เขากลับเนาะ
อืม
โอ้ก็คือแบบเวลาคันกายโมงกะน้องให้เขาลงบ่
อืม
โอ้แบบว่าอยากนอนเนาะ คันว่าถึกใจเด้ สอดแจ้งก็ได้
ใจชัดเจนก็ได้เนาะ
ได้
ได้เนาะโอ
อืม้
แบบว่าผู้บ่าวมาลิ้นนี่ที่บ้านได้เนี่ยเอา
บ้านสลาง
บ้านสลาง
อืม
โอ้ แบบก่อนที่เขาจะมาลิ้นนี่ต้องแชตหาน้องก่อนบ่
อืมแซ่บ
คันบ่แชตเด้
บ่
ลงผู้บ่าว
อืม
เอ้ย
บ่ลงบ่ว่า
ตะเมาเนยจิบเตะตะดัง
นี่เนาะไว้เขาเอาผัว
แม่นแม่นแม่นก็เอาไว้เนาะ
แม่หยังก็เอาไว้หันยันบ่มีผัวบ่หรือว่าแนวใด
ยานบ่มีผัว
บ่ยันบ่มีไผมักเนาะ
อืม
โอ้แนวนั้นเนาะ
ก็คือแบบต้องเอาทัน14 15เนาะ ส่วนน้องฮอดอายุ20ปีแล้วเด้ตอนนี้เฮ็ดจั่งใด
ต้องการคู่บ่ต้องการคู่เนาะ
ต้องการคู่รักบ่
คู่ฮักคู่แท้
โอ
ถ้ามีคน้ดูแลใจฮักไปเลย
ฮักไปเลยเอ
<laughs> ขะดองเกียมไว้50ล้านบ่เจ้าเบา
อ
แม่นบ่
แม่น
50 ล้าน
แม่นบ่น้อง เท่าใดค่าดองน้องอะนะ
50 ล้าน
50ล้าน
อืม
50ล้านแล้วเมื่อเฮือนผัวบ่
อืม
โอ้สมมุติว่า50ล้านแล้วผัวขออยู่เรือนเจ้า อยู่ได้บ่
บ่
บ่ได้
บ่ได้
ไปสู่ผู้บ่าว
ไปสู่ผู้บ่าว
ไปอยู่
อ๋อ
เฮือนผัวเนาะ
อืม
โอ้หลังจาก
ไปอยู่เรือนผัว
เอากันแล้วถูกใจกันแล้วไปอยู่เฮือนผัวเลย โอ้ทุกคนเลย
คันว่าแบบนั้นก็เขาอยากอยู่นี่เจ้าสิเฮ็ดแนวใดซะ
อยู่บ่ได้บ่บ้านเฮาบ่คลำ
บ่ได้
โอ
เพ้ราะว่าบ่เคยเนาะตั้งแต่ผ่านมาก็บ่เคยแบบว่า หลังจากเอาผัวแล้วเอาผัวอยู่เรือนพ่อแม่ก็มันบ่ คือคนลาวเนาะ
ເປັນຈັ່ງໃດ ອ້າຍມາມື້ນີ້ຄືຊິເຫງົາໆນ້ອງ ເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ມີໝູ່ຄູ່ມາຫຼິ້ນນຳບໍ່?
อืม
อ๋อ เพราะว่าผู้สาวหลายๆคนนี่ หมู่บ้านของน้องนี่ เขาอยู่เฮือนไผเฮือนมันบ่?
โดย
โอ้ เฮือนเจ้าบ่มีไฟฟ้าบ่น้อง?
บ่มี
บ่มีบ่? โอ้ ทุกคนเลย คันเวลากลางคืนนี่ต้องไต่ตะเกียงเอากินข้าวกินน้ำ มามื้อนี้ทุกคนเลย น้องก็สิเหงาๆเด้ มามื้อนี้ฝนตกหามพี่น้องเอ้ย จนอยู่บ่ได้ อันนี้เปียกหมดเลยพี่น้อง ใครแต่หลังจากฝนตก20 นาที มื้อนี้ก็แดดออกก็เลยมันก็สิแห้งไวทุกคนเลย มาเยี่ยมมายามสาวเวกคนสวยหมู่บ้านนี้อายุ20 ปีพี่น้อง ความฝันน้องตอนนี้อยากได้หยัง?
อยากได้สังกะสี
อยากได้สังกะสี อีหยังแน่?
แฟน
โอ้ อยากได้สังกะสีกับแฟนบ่?
อืม
สำคัญที่สุด
อืม
อยากได้สังกะสีกับแฟน โอ้ ถ้ามีคนฮักเอาเลยเนาะ
เอาเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ถ้ามีคนอยากทักหาเจ้าก็คือต้องโทรเลยกับส่งเสียงเนาะ
อืม
เรียนหนังสือน้องอ่านบ่เป็นบ่?
บ่เป็น
บ่เป็นเลยเนาะ โอ้ น้องเรียนหนังสือตะกี้เรียนอยู่ห้องไหน ป.1
ป.1
หลังจากนั้นออกเลย
เอาเลย
อีพ่อแม่บ่ให้เรียนหรือว่าจั่งใด?
เขาอยาก
อ๋อ
เขา
โอ้ บ่มีข้าวกินแน่
อืม
บ่มีไผเอาน้องแน่
อืม
ก็เลยออกโรงเรียนแต่ ป.1 ก็เลยบ่ฮู้หนังสือเนาะ
อืม
นี่ทุกคนเลย ถ้าผู้ใดมักน้องก็สามารถทักหาได้พี่น้องเอ้ย ทักทางเสียงโลด น้องก็เขียนหนังสือบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องเอ้ย เขียนหนังสือจบแต่ ป.1 หลังจากนั้นก็ออกพี่น้องเอ้ย ความฝันน้องตอนนี้อยากได้สังกะสี อยากเฮ็ดเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามามื้อนี้ก็ฝนตกหามเด้ สังกะสีเป็นปองเป็นปองพี่น้อง สิอยู่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ความฝันน้องที่สองก็คืออยากได้แฟน อยากมีคู่กอดพี่น้อง <laughs> อีแม่ตอนนี้ไปไส?
ไปเล่นอยู่เฮือนหมู่
อ๋อข้อยได้ยินข่าวๆเขาว่าอีแม่ของน้องตอนนี้ตาบ่เห็นหุ่งบ่?
บ่ บ่เห็น
โอ้แม่นบ่
บ่เห็นเลย บ่แม่นเป็นตาบอดบ่น้อง?
เห็นบ่แจ้ง
เห็นบ่แจ้ง
อืม
มันเป็นตามืดเนาะตามัวเนาะ
โอ้ ตามืดตามัวเนาะ
อื
โอ้
ม
อีแม่เป็นจักปีแล้ว?
หลายปีแล้วบ่
หลายแล้ว
หลายปีแล้ว บ่ได้ไปกวดอยู่โรงหมอบ่น้อง?
ไปกวดบ่มีเงิน
บ่มีเงิน โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็คือหาเงินหาคำมีแต่เจ้าผู้เดียวอยู่เฮือนอยู่ซานนี่
อืม
โอ้
โอ้
หลักๆที่น้องไปหาเงินนี่ น้องไปหาหน่อไม้แล้วก็ได้หน่อไม้แล้วไปขายบ่?
ไปขาย
ฮะ ไปขายอยู่เมือง
อืม
เวลาไปขายนี่น้องย่างเอาบ่แต่หมู่บ้านไปฮอดเมือง?
ย่าง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบอมตาก็ถามเรื่องราวไปมื้อนั้นก็ได้ยินแต่ชาวบ้านว่าอีแม่ของเพิ่นตาบ่เห็นหุ่งเลยทุกคนเลย
โอ้เนาะ
ตามืดตามัวเนาะ
หาก็ฮู้ได้
โอ้
โอ้
ย พี่น้องเพิ่นช่วยชีวิตเลยทุกคน
เป็นมาหลายปีแล้วบ่เนาะ
แบบว่าเพิ่นโซ่นี่เด้
โอ้
โซ่แบบว่าเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เมื่อยตามต้นโตคันเฮ็ดเวียกกะ
โอ้ อยู่เฮือนเจ้าตอนนี้ผู้หญิงมีจักคน
สามคน
สามคน โอ้
ผู้หญิงสามชายสามบ่
หญิงสามชายสามเนาะ ก็คือน้องเจ้าเอาเมียแล้วบ่
โอ
โอ้้ พี่น้องเอ้ยเจ้าได้น้องไผ่แล้ว
สมพอ ได้น้องไผ่แล้วเนาะ
โอ้
เอาแต่บ้านได้ล่ะ
เจ้า
บ้านสดี
บ้านสะดี
บ้านสดี โอ
อืม้
เฮ็ดงานดองมาเรียบร้อยแล้วบ่น้องไผ่เจ้า
แล้ว
เรียบร้อยเนาะ
เท่าใดค่าดองนะ
10 ล้าน
10 ล้านเออ10
10 ล้านกีบ
ล้านกีบเป็นหยังเจ้าคืออยากเอาค่าดอง50 ล้าน <laughs> เพราะว่าเฮาก็บ่มีเงินมีคำซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
อืม
ก็เลยค่าดอง50
อืม
ล้านพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดมักฮักน้องน้องก็สิ
50 ล้านกีบถือว่า สามารถแต่งได้เนาะ
แต่งได้เลย 50 ล้านตอนนี้อ้ายกลับกันเด้อ
อืม
โดย
มื้อนี้ขอขอบใจหลายๆที่พาอ้ายได้ชมเฮือนซานบ้านซองน้องเนาะ ความพันน้องตอนนี้อยากได้ช่างซีกับแฟนเนาะน้องเนาะ
อืม
เพราะว่าติ บ่ได้ติเท่าเลยบ่เอาได้บ่
บ่ติ
โอ้แค่ว่าหักเดียวใจเดียวก็พอ
อืม
โอ้ทุกคนเลยจังไดอ้ายก็ขอกลับเพิ่นกับสารละพี่น้องมื้อนี้ก็ขอขอบใจหลายๆ
บ้านนอก จักเจ็บ
FC ที่เข้ามาติดตามรับชมวิถีชีวิตสาวลาวเขตชนบทหมู่บ้านนี้ก็ประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยสิพา FC ได้รับชมอัปเดตเฮือนของน้องทุกอย่างในหมู่บ้านทุกคนเลยจังไดบ่มตากะไปปะกันเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย